ทำไมไปเป็นทนายให้เมียน้อย ทำไมไปเป็นทนายให้กับฆาตกร ทำไมไปเป็นทนายให้กับคนที่เขาผิด คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คำถามยอดฮิต ทำไมถึงไปเป็นทนายให้กับคนผิด คุณมันคนไม่มีจริยธรรม แท้จริงแล้วทนายไม่มีจริยธรรมจริงหรอคะ เบื้องต้นค่ะ เวลาเราได้ข้อเท็จจริงมาเนี่ย เราต้องสอบข้อเท็จจริง และบางคดีที่มันผิดจริงๆอะค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ทนายก็จะถามลูกความว่า คดีนี้เราเป็นฝ่ายผิดนะคะ แล้วคุณจะยอมรับหรือปฏิเสธ ลูกความก็จะตอบมาค่ะว่าผมปฏิเสธครับ เอ้าทำไมคุณถึงปฏิเสธ เพราะว่ามันไม่ได้ผิดอย่างนั้นเต็มๆทั้งหมดครับ มันมีส่วนที่ผมถูกอยู่ด้วย แล้วก็หนี้ตามที่เขาฟ้องมาเนี่ย มันไม่ถูกต้องครับ ผมจ่ายให้เขาไปบ้างแล้ว แล้วกรรมนี้ผมไม่ได้ทำครับ <sighs> กลายเป็นว่ามันก็มีส่วนที่เขาถูกบ้างเหมือนกันนะคะ หรือบางครั้งผมผิดจริงๆครับ แต่ว่าผมต้องการใช้สิทธิทางศาล ผมผิดจริงๆครับ แต่ว่าผมต้องการใช้สิทธิทางศาลในการที่จะเข้าไปไกล่เกลี่ย แล้วก็พูดคุยกันเรื่องว่าผมจะจ่ายให้ผ่อนระยะเวลาเท่านี้เท่านี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีตัวกลางครับ เขาเลยไม่ให้ผมผ่อนจ่ายเลย แบบนี้ก็มีนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ทนายก็จะถามค่ะว่ายอมรับไหมจะเยียวยาเขาเท่าไหร่ และถ้าเยียวยาแล้วอ่ะเขาให้ขอโทษ อย่างเช่นคดีหมิ่นประมาทค่ะ เขาก็จะมีให้ขอโทษทางช่องทางเดิม ช่องทางสื่อโซเชียล ลงหนังสือพิมพ์ ลงเว็บไซต์ แก้ไขว่าเขาเป็นคนดีนะ ประกาศทั้งหมดกี่วันกี่วัน บางท่านก็ยอม บางท่านก็ไม่ยอมก็มีค่ะ แต่ทั้งนี้ทุกท่านต้องเข้าใจนะคะว่าทนายความเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกได้ทุกคน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าสมมติเราเป็นทนายใหม่ๆเนี่ยการที่จะมีคดีตกถึงท้องเรา หรือว่ามีคนมาจ้างเราแต่ละคดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ นานๆทีจะมีเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เราเลือกไม่ได้ในบางครั้ง หรือบางเงื่อนไขบางของแต่ละท่านนะคะว่าแต่ละท่านมีเงื่อนไขอย่างไร ทีนี้กลับมาสู่การเลือกคดีค่ะ บางท่านเลือกได้บางท่านเลือกไม่ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ กระบวนการยุติธรรมอะค่ะ ไม่ได้จำกัดว่าวิชาชีพทนายความจะเป็นทนายความให้ได้เฉพาะโจทก์เท่านั้น เพราะบางทีเราจะรู้ได้ไงว่าโจทก์เขาถูกต้องที่ฟ้องมาเนี่ยมันถูกต้องจริงๆไหม คดีอาญาเนี่ยที่มันมีโทษจำคุกหรือว่าโทษอื่นๆประหารชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ศาลท่านถามเลยด้วยซ้ำว่าท่านต้องการทนายความไหม มันไม่ได้ถูกจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องให้ทั้งสองข้างนะคะ ไม่ใช่เลือกข้างใดข้างหนึ่งหรือฟังข้อเท็จจริงเพียงแค่ข้างเดียว ที่เรามาทั้งหมดค่ะ ทนายความเนี่ยควรประพฤติตนภายใต้มัญญาตทนายความนะคะ แล้วก็มีจริยธรรมศีลธรรมในการเลือกคดี หรือถ้าสมมติเลือกไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องทำตามกระบวนการเท่าที่ทำได้ ไม่ใช่ว่าออกช่องนี้ช่องนั้นจนไม่มองถึงความถูกต้องหรือศีลธรรมจริยธรรมเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทนายไข่มุกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่สุดในกระบวนการยุติธรรมก็คือ ใครกันแน่ที่มีอำนาจลุกขึ้นมาทวงความยุติธรรมได้คำตอบทั้งหมดมันเริ่มต้นที่คนคนเดียวเลย ที่กฎหมายเรียกว่าผู้เสียหาย ซึ่งการทำความเข้าใจสถานะทางกฎหมายของบุคคลนี้ คือกุญแจดอกสำคัญที่จะนำไปสู่การเอาตัวคนผิดมาลงโทษ นี่คือคำถามตั้งต้นที่ดูเผินๆเหมือนจะง่าย แต่ในทางปฏิบัตินี้ซับซ้อนมาก พอมีความผิดอาญาเกิดขึ้นปุ๊บ ใครกันแน่ที่มีอำนาจฟ้องคดีคำตอบของคำถามนี้ไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียว และมันก็คือจุดสตาร์ทของกระบวนการทั้งหมดเลย เพื่อที่จะหาคำตอบเราจะมาเจาะลึกไปทีละประเด็นด้วยกัน เริ่มจากภาพใหญ่ก่อนเลยว่าใครมีสิทธิ์ฟ้องคดีอาญาได้บ้าง จากนั้นจะซูมเข้าไปที่คำว่าผู้เสียหายว่าจริง ๆ แล้วคือใคร แล้วไปดูตัวอย่างของจริงจากคำพิพากษาฎีกาที่น่าสนใจมากๆ ก่อนจะไปถึงเงื่อนไขที่เป็นเหมือนตัวตัดสินชี้ขาด และสุดท้ายก็คือบทสรุปว่าทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไง เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่เสาหลักแรกเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 28 เนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนมากว่า คนที่จะฟ้องคดีอาญาต่อศาลได้มีอยู่แค่ 2 กลุ่มหลักๆ เท่านั้น กลุ่มแรกก็คือพนักงานอัยการ ซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐในการดำเนินคดี และกลุ่มที่ 2 ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย ก็คือผู้เสียหาย บุคคลธรรมดาที่ลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ของตัวเอง เราจะมาเจาะลึกกันว่า ใครบ้างที่จะมีสถานะเป็นผู้เสียหายตามกฎหมายได้ เอาล่ะมาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว การจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ ต้องเริ่มจากคำนิยามตามกฎหมาย ในมาตรา 2 อนุมาตรา 4 ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งเป็นเหมือนรากฐานของทุกอย่างเลย คำนิยามตามตัวบทกฎหมายบอกไว้ว่าผู้เสียหายหมายถึง บุคคลผู้ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดอาญา ซึ่งฟังดูเหมือนจะง่ายๆ ตรงไปตรงมาแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย การจะเป็นผู้เสียหายได้มันจะต้องครบองค์ประกอบสำคัญ 3 ประการ 3 ขั้นตอนนี้คือเงื่อนไขที่ต้องผ่านให้ได้ทั้งหมด 1. คือต้องมีความผิดอาญาเกิดขึ้นจริง ๆ 2. คือต้องเป็นคนคนนั้นที่ได้รับผลกระทบหรือความเสียหายโดยตรงจากการกระทำนั้น และ 3. คือต้องมีสถานะเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคล ตามที่กฎหมายรับรอง หลักการในตำราก็เรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่า คือการไปดูว่าเมื่อเจอสถานการณ์จริงเนี่ยศาลฎีกาจะตีความว่ายังไง การดูตัวอย่างจากคำพิพากษาฎีกาจะทำให้เราเห็นภาพชัดที่สุดเลย หลักแรกที่เราจะดูกันคือเรื่องสภาพบุคคล ถ้าไม่ใช่บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่จดทะเบียนถูกต้อง ก็ไม่สามารถเป็นคู่ความในคดีได้ มาดูตัวอย่างเปรียบเทียบกันเลยดีกว่า สไลด์นี้แสดงให้เห็นความแตกต่างชัดเจนมากเลยนะ ฎีกาแรกบอกว่ากลุ่มออมทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียน มันไม่มีสภาพเป็นนิติบุคคล ศาลก็เลยวินิจฉัยว่าไม่มีอำนาจฟ้อง แต่พอมาฎีกาที่ 2 ถึงแม้กลุ่มจะไม่ได้จดทะเบียนเหมือนกัน แต่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลเงิน พอเงินนั้นถูกยักยอกไป คณะกรรมการในฐานะผู้ดูแลรับผิดชอบเงินโดยตรงนี่แหละ กลายเป็นผู้เสียหายที่มีอำนาจฟ้องได้ และการต่อมาคือ ความเสียหายต้องเกิดโดยตรง นี่เป็นจุดที่ชี้เป็นชี้ตายในหลายคดีเลยนะว่า ใครคือผู้เสียหายตัวจริง มาดูคดีเกี่ยวกับการฉ้อโกงทรัพย์สินกัน จุดที่น่าสนใจของสองคดีนี้คือมันแสดงให้เห็นว่าต้องดูว่าเงินเป็นของใคร ในขณะที่การกระทำผิดมันสำเร็จ ในคดีเช็คปลอม เงินที่จ่ายออกมาเป็นเงินของธนาคาร ธนาคารเลยเสียหายโดยตรง แต่ในคดีบัตร ATM เงินที่ถูกกดออกมามันเป็นของเจ้าของบัญชี เจ้าของบัญชีก็เลยเป็นผู้เสียหายโดยตรง ทีนี้มาถึงเงื่อนไขที่สำคัญและซับซ้อนที่สุดเลย แม้ว่าจะเข้าองค์ประกอบ 3 ข้อแรกมาครบถ้วน แต่ถ้าบุคคลนั้นมีส่วนร่วมในการกระทำผิดเสียเอง ก็จะถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นผู้เสียหายทันที แนวคิดนี้เราเรียกว่าผู้เสียหายโดยนิตินัย ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะ ผู้เสียหายโดยนิตินัยต้องเป็นผู้เสียหายที่มือสะอาด คือไม่ได้มีส่วนร่วม ไม่ได้สนับสนุน หรือรู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดนั่นเอง และที่สำคัญคือไม่ได้มีเจตนาจะตักตวงผลประโยชน์จากเรื่องที่มันผิดกฎหมาย นี่คือด่านสุดท้ายที่กฎหมายใช้กรองเลยว่าใครสมควรจะได้รับความคุ้มครอง การเปรียบเทียบ2ฎีกานี้คือภาพที่ชัดที่สุดแล้ว ฎีกาแรกโจทก์รู้ทั้งรู้ว่าจะเอาเงินไปปล่อยกู้ดอกเบี้ยโหด ซึ่งมันผิดกฎหมาย พอโดนโกงขึ้นมาเลยไม่เป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย แต่ในฎีกาที่ 2 โจทก์ถูกหลอกให้ลงทุนโดยไม่รู้เลยว่าจะนำเงินไปทำผิดกฎหมาย ก็เลยยังคงเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยอยู่ จุดตัดสินมันเลยไปอยู่ที่เจตนาและการรับรู้ถึงความผิดกฎหมายนั่นเอง แต่เรื่องนี้ก็มีข้อยกเว้นที่สำคัญมากๆ ในคดีที่กฎหมายมุ่งจะคุ้มครองเด็ก เช่น ความผิดเกี่ยวกับเพศ ถึงแม้ตัวเด็กจะยินยอมก็ไม่ถือว่าเด็กมีส่วนร่วมในการกระทำผิด และยังคงเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยเสมอ เพราะว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายคือการปกป้องเด็กเป็นที่ตั้ง แล้วทำไมการเป็นหรือไม่เป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย มันถึงสำคัญขนาดนี้ ก็เพราะว่ามันส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิทธิในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเลย ถ้าศาลชี้ว่าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย สิทธิสำคัญในทางอาญาจะหายไปทั้งหมดเลยนะ ฟ้องคดีเองก็ได้ไม่ได้ จะเข้าร่วมกับอัยการก็ได้ไม่ได้ หรือแม้แต่จะไปร้องทุกข์ในคดีความผิดต่อส่วนตัวก็ทำไม่ได้ เรียกได้ว่าประตูสู่กระบวนการยุติธรรมทางอาญาได้ปิดลงทันที แต่ถึงแม้ว่าจะหมดสิทธิ์ในทางอาญา ก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญ ซึ่งคำพิพากษาศาลฎีกาได้วางแนวทางเอาไว้แล้ว และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก จากฎีกาประชุมใหญ่ที่ 5400/2560 ที่วางหลักไว้ชัดเจนเลยว่า แม้ประตูในคดีอาญาจะปิดลงเพราะไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินมันเป็นเรื่องจริง ศาลก็เลยเปิดประตูอีกบานไว้ นั่นคือสิทธิ์ในการฟ้องร้องเพื่อเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง ซึ่งยังคงอยู่เสมอ รายละเอียดพวกนี้อาจจะดูซับซ้อน แต่การทำความเข้าใจหลักเกณฑ์และข้อยกเว้นต่างๆ คือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องเกี่ยวข้องกับกระบวนการทางกฎหมาย